กลับมากันต่อนะคะกับรายการท้าชนก้นครัวนั่นเองนะคะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ตำบลเจ็ดเสมียนนั่นเอง
ครับ
คุณรู้ไหมว่าที่เจ็ดเสมียนแห่งนี้นะเราสามารถนั่งรถไฟจากกรุงเทพเนี่ยมาถึงได้เลย
อืมตรงนี้มีสถานีรถไฟอยู่
และลง ใช่ด้านหลังเป็นสถานีรถไฟเก่าแก่มากๆ
ครับ
เพราะว่าตลาดเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นตลาดเก่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี
โอ้โหเก่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ร้อยกว่าปีคุณคิดดูสิจะต้องมีเรื่องราวมีความเป็นมาเจ็ดเสมียนทุกคนสงสัยว่า
ฮะ
เอ้ย มันคืออะไรเหมือนกับสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดหรือเปล่า
ใช่ เออ ทำไมเหมือนกับวัดเสมียนไหม
วัดเสมียน
คือที่เดียวกันหรือเปล่า
เออ อันนี้ถ้าไม่ใช่คนบ้าคิดไม่ได้นะคะว่ามันเหมือนกับวัดเสมียนหรือเปล่า โอ
ก็เห็นมั้นเหมียนเหมียนเหมือนกัน
ย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวกุ๊กไก่จะพาคุณเนี่ยนะคะ ไปดูนี่ด้านในเลยด้านในเขาจะมีแบบของขายเต็มหมดเลยนะ
ครับ โอ้เพียบเลยนะนี่คนเดินเยอะมาก
และจะพาไปหาผู้รู้
ครับ
จากที่แบบเอ้ยไม่รู้อะไรเลย
อ่า
เออดูแบบแรงดูแบบ เออ นะ เดี๋ยวจะไปดูกันนะเออไม่รู้วันนี้พาคนบ้ามาเปล่านะเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจ
โอเค
ความเก่าแก่เนี่ยอย่างที่บอกไว้นะคะ
โอ้
ว่ามีมาตั้ง หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี คุณลองคิดดูเมื่อ
ฮะ
หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีที่แล้วเนี่ยนะเขาก็ต้องมีการค้าขาย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็แบบตรงนั้นจะเป็นเป็นท่าน้ำ
อืมอืมตรงฝั่งนู้น
ท่าน้ำนนท์น่ะท่าน้ำนนท์น่ะอ๋อเหรอ
คนละที่ นี่ใกล้ๆกับวัดเสมียนของเราแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ก็ดึงเข้ามาเสมียนตลอดเลย
<laughs> ผมชอบ
ก็จะเป็นท่าน้ำแล้วก็เขาจะพายเรือกันมา
ฮะ
แล้วก็ขึ้นฝั่งมาขายของกันคนก็จะมาซื้อของดูสิก็จะเป็นของสดอาหารสำเร็จมีเยอะแยะมากเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยคุณมีซูชิด้วยอ่ะ
เอ้ยเป็นไงล่ะ
สองบาทเอง
ชิ้นละสองบาทนี่ก็แวะได้นะ เห็นไหม
เฮ้ยจริงเหรอ กินกินได้ปะ
เออ กินได้อะไรเราอย่าเพิ่งกิน
จริงเหรอ
นัดผู้ใหญ่เอาไว้ก่อน
หิวหิวอ่ะหิวอ่ะหิวอ่ะ
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งเดี๋ยวกลับมานะคะ
เออ
โอ้โห ตลอดเลย
ผมอยากกินอ่ะ
เพราะตอนนี้เนี่ยนัดผู้ใหญ่เอาไว้
ครับ อืม
ชื่อว่าครูเด๋อ
ครูเด๋อ
ใช่แล้วเด่นเด๋อเทพไงที่เขาเป็นคณะตลกสามคนใช่แล้วคือพ่อเออ
แล้วครูเด๋อเป็นใครยังไงฮะ เป็นตลกเหรอฮะตึกโป๊ะเงี้ยนะตึกโป๊ะแอด
อุ้ยนี่ไงว้ายครูเด๋อสวัสดีค่ะครูเด๋อค่ะเชิญทางนี้หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ค่ะครูเด๋อค่ะ
เรียนเชิญครับโอ้โห
ครูเด๋อสวัสดีค่ะโห
สวัสดีครับ
ครับครับ
นี่ไงครูเด๋อที่เรากำลังพูดถึงอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยครูเด๋อจะมาเล่าที่มาที่ไปครูเด๋อขาตรงที่กุ๊กไก่กับทอมยืนตรงนี้เนี่ยคืออะไรคะที่นี่
ครับผม อืม
ที่นี่คือตลาดเก่า
คือ
หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีเจ็ดเสมียนครับ
ค่ะ และที่ด้านหลังแห่งนี้อะคะ
อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนครับ
อ๋อพิพิธภัณฑ์ชุมชน
โอ้เห็นมันมีรูปมีงานศิลปะอย่างนี้ด้วยครับคุณเด๋อ
เป็นฝีมือของใครอะคะ
ก็ของของผมเองครับ
โอ
ของครูเด๋อ้เอง
ครับครับ
อู้คือสามารถเข้ามาดูได้
เก่งมาก ครับ
แล้วรูปส่วนใหญ่นี่จะเป็นรูปเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรบ้างอะคะ
ส่วนมากก็จะเป็นประวัติชุมชนแล้วก็เป็นภาพวิถีชีวิต
อืม
ซึ่งซึ่งมีมีอยู่สองห้อง
อืม
ฮะ
ค่ะ
มีมีห้องทางซ้ายอยู่ห้องหนึ่งอันนี้จะเป็นเล่าเรื่องราวสมัยสุวรรณภูมิแล้วก็ธราวดี
ค่ะ อ๋อค่ะ
ส่วนทางทางห้องนี้ก็จะเป็นประวัติชุมชนเจ็ดเสมียนครับ เรื่องราวตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย
อ่ะ
เมื่อเดือนเมษายน สองพันสามร้อยสิบ อ่ะ
โอ
โอ้
้
ที่พม่ามันตีกรุงศรีแตกอ่ะ
นี่พอๆกับอายุของกุ๊กไก่เลย
ค่ะ
ใช่
นะกูเด๋อ
ใช่แล้ว
พญาวชิรปากรหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินน่ะได้นำกองทัพหนีออกจากกรุงศรีมาและเมืองมาเมืองราชบุรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำทัพเพื่อจะมาหาคนไทยไปต่อสู้กับพม่ามาตั้ง
ฮะ
อ๋อ
ค่ายพักแรมอยู่ที่นี่ล่ะ
มาตามหาแบบเหล่า
อืม
อ่า
บรรดาทหารใช่ไหมคะ
อ่าใช่ตอนนี้ก็รับอาสาคนไทยไปสู้พม่า
อืม
คนไทยที่อาศัยอยู่ในบริเวณเนี่ยมาสมัครเป็นทหารเป็นจำนวนมากเลย
ค่ะ
จนเสมียนที่พระองค์ตะเตรียมมาน่ะจดลงบันทึกทะเบียนทหารจดไม่ทัน
อืม
จด
เลย
โอ้เยอะมากต้องเยอะ
ไม่ทัน
เยอะมากโอ้โห
มากจริงเยอะมาก
ค่ะ
มามืดฟ้ามัวดินเลย
โอ้ทุกคนพร้อมใจกัน
มาแบบ
พร้อมใจกัน
หึ่มเลยมาหึ่มเลย
จึงได้รับอาสาใครที่มีความสามารถอ่านออกเขียนได้โ
ค่ะ
ฮะ
ปรดมาสมัครเป็นเสมียน
ครับ
ก็มีคนไทยที่มีความสามารถอ่าน
อืม
อืม
ออกเขียนได้มาสมัครเป็นเสมียนถึงเจ็ดคน
เจ็ดคนโอ
อืม ทำให้การรับอาสาคนไทยไปเป็นทหารเสร็จสิ้นก่อนพบค่ำพระองค์ทรงประทับใจมาก
้ อืม ค่ะ
จึงตั้งหมู่บ้านแห่งนี้ว่าหมู่บ้านเจ็ดเสมียน
อืม
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เป็นไรฮะห้องน้ำอยู่นี่ครับ
ไม่ใช่คือว่าแบบคือรู้สึกว่านอกจากจะได้รู้ที่มาที่ไปของเจ็ดเสมียนแล้วเนี่ยก็คือรู้เลยว่าพื้นเพของคนที่นี่เนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจ
อืม เป็นคนรักชาติด้วยเนาะ
ใช่คนรักชาติคือแบบแห่กันมาสมัครแล้วก็ที่สำคัญมีถึงเจ็ดท่านด้วยกันใช่ไหมคะที่มาทำให้ภารกิจในครั้งนั้นเนี่ยลุล่วงมาได้ด้วยดีโ
อืม ครับผม อืม
นี่นอกนอกจากสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ
อ้ ค่ะ
ครับ
ยังมีพระมหากษัตริย์ในอดีตเสด็จที่นี่อีกสามพระองค์
โอ้โหมากันเยอะมากเลย
อุ้ยจริงเหรอคะ
อ่าใช่พระองค์ที่สองก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง
ค่ะ
อืม
เมื่อคราวศึกเก้าทัพมาน่ะ
เสด็จประพาสมา
ครับ
เออพระเจ้าประดุงอ่ะ
ที่นี่ ค่ะ
อืม
นำทัพมาพร้อมพระมหาอุปราชายกทัพมาตั้งทางเหนือตะวันตกนะครับแล้วก็ทางได้ทางใต้ด่านสิงขอน
อืม
ค่ะ
นะครับและเมืองถลางอ่ะ
อ๋อ
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนำทัพทางเรือโดยชันทางชนมาศอ่ะ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็
มาทางนี้ทางน้ำใช่ไหมคะ
อ่า มาเลาะเลาะแม่น้ำแม่กลองมา
ค่ะ
แล้วผ่านเจ็ดเสมียนพระองค์ได้เขียนพระราชนิพนธ์เรื่องรบพม่าที่ท่าดินแดง
อืม อือฮึ
อ
โดยกล่าวถึง
ครับ
ืม
เจ็ดเสมียนไว้ด้วย
อืม
ถึงท่าราบที่ทาบสวงสวิน
อืม
ครับ
ค่ะ
ยิ่งโดยดิ้นโหยหวนครวญกระสัน ด้วยได้ทุกฉุดใจมาหลายวันจนบรรลุเจ็ดเสมียนตำบลมาลำลำจะไข้เรียกเสมียนหมายมาลายทุกที่ทุกคนึงหาจึงรีบเร่งนาเวศคันไคคราพอที่วากรเยื้อนจวนสายันนี่เป็นกษัตริย์พระองค์ที่สองพระองค์ที่สามคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยที่เสด็จมาประพาสที่ตลาดแห่งนี้แหละ
โอ้โห ค่ะ เออเอาฟังต่อ
ครับ
ค่ะ
นะพระองค์เสด็จมาเมื่อประมาณปีพศสองพันสามสี่ร้อยสามสิบเอ็ด
อืม
ค่ะ
เสด็จไปพาสโยกและพระองค์เสด็จประทับที่นี่แล้วก็ขึ้นไปเล่นกลอนสดกับนายสายกลอนสดด้วย
อืม
โอ
โอ้
ต้ลาดนัดเห็นมีตลาดนัดโบราณร้อยกว่าปีแล้วนะนี่เป็นพระองค์ที่สาม
ค่ะ
ครับ
อืม
ส่วนพระองค์สุดท้ายคือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
ครับ
นำกองลูกเสือป่ามาตั้งค่ายพักแรมอยู่ที่
อืม
ค่ะ
ทุ่งเจ็ดเสมียนแห่งนี้
โอ้
อือหือ
โอ้โห
เดี๋ยวนะถือว่าที่นี่ต้องเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะเลยมีมีพระมหากษัตริย์นะฮะหลายๆพระองค์ที่มาเสด็จที่นี่
พระมหากษัตริย์แล้วก็มีที่มาที่ไป มีอายุยืนยาวจนหนึ่งร้อยสิบเก้าปี
ใช่แล้ว
ที่นี่นะถ้าใครมามาดีนะมาดีจะโชคดีเ
โอ
โอ
พราะมีสิ่ง
้
้
ศักดิ์สิทธิ์มากมายอย่างเธอ
ค่ะ
ครับ
สองคนเนี่ยอีกหน่อยดังทะลุฟ้าเลย
โอ้
โอ้โห
ยสมอนปากค่ะโอ้โห
นะแต่ถ้าแต่ถ้าใครมาร้าย
เออเยอะเยอะไปเยอะไปเฮ้ย
ทำไมครับ
ใครมาร้ายคิดร้ายให้ร้าย
เยอะไปเยอะไป
ฮะ
ป้ายสีจะได้รับสิ่งไม่ดีทั่วไปเราจะมี
นี่
โอ้
ต้นโพศักดิ์สิทธิ์อายุร้อยกว่าปีแล้ว
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ต้น
ใช่
โอ้ต้น
โพนี่อยู่มาร้อยกว่าปีแล้วเหมือนกันเห
ร้อยกว่าปี
ต้น
รอคะ
แล้ว
ใหญ่มากเลยนะฮะ
ร้อยกว่าปี
เห็นไหม
ต้นใหญ่มาก
นี่เลยค่ะโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณครูเด๋อมากเลยมีวัดด้วย
มีวัดที่เก่าแก่มีสถานีสมัยรัชกาลที่ห้ามีแม่น้ำแม่กลองที่สวยมากเลย
ครับผม
อืมตายละ เอาว่ายังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะได้รู้ที่มาที่ไปแล้วเองนะคะ ของตำบลเจ็ดเสมียนแห่งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณครูเดือมากๆเลยนะค
ครับยินดีครับยินดีค
ขอบคุณคร
ะ
รับ
ับ
แต่ว่าภารกิจวันนี้ของกุ๊กไก่กับทอมยังไม่หมดค่ะครูเดือค่ะเพราะว่ากุ๊กไก่กับทอมจะต้องมาตามหาสุดยอดพ่อครัวแม่ครัว
ครับ ใช่
ทำอาหาร
หาเจอยัง
ยังค่ะแต่ตอนนี้เขามารออยู่แล้ว ต้องไปดูกันก่อนดีกว่าว่าเขาทั้งสองคนนั้นเนี่ยเป็นใครกันค่ะ
อืม
ไปดูกันเลย แต่ตอนนี้เขามารออยู่แล้ว ต้องไปดูกันก่อนดีกว่าว่าเขาทั้งสองคนนั้นเนี่ยเป็นใครกันค่ะ
อืม
ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมแซ่บเวอร์วันนี้นะคะ ตัวดิฉันชื่อดวงใจค่ะ และผู้ที่มาร่วม ลูกคู่นะคะ ลูกคู่พี่แดง แล้วก็น้องนิก แล้วก็น้องแตะค่ะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีใคร เป็นลูกสาวคนเดียว ก็เลยต้องทำกับข้าว แม่ต้องสอนให้ทำกับข้าวตั้งแต่เด็ก อ๋อทำตำส้มตำโชว์เมื่อไม่นานเนี้ยค่ะ ก็งานช่วยตำบ้านนะคะตำหมู่บ้าน งานบวชงานแต่งงานที่งานศพก็ได้ <laughs> ทำกับข้าวมาก็เยอะแล้วทุกคนก็บอกว่าอร่อยค่ะไชโป๊เจ็ดเสมียนพี่รู้จักมานานแล้วค่ะ เพราะว่าถิ่นของพี่เองค่ะทำต้มกะทิ ต้มกะทิหัวไชโป๊นะคะ เป็นที่ทำแล้วหวานๆน่ะผักแว่นนะคะยังหั่นแว่น แล้วก็ชุบไข่ทอด แล้วก็นำไปทำ ยำทานกับข้าวต้มหลายอย่างค่ะ พิเศษก็คืออร่อยสะอาด แล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วย เพราะว่าอันนี้คือขายทั้งทั่วทั่วโลกเลยอะค่ะ วันนี้ทีมแซ่บเวอร์ของเราจะมาทำเมนูแฮมเบอร์เกอร์หัวไชโป๊ค่ะ อยู่ที่ตัว หัวไชโป๊ที่สับละเอียด แล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อม และพอมาคลุกกับหมูแล้วอ่ะเราจะได้รสชาติที่กรุบ เมื่อทานกัดแฮมเบอร์เกอร์ออกไปแล้วรสชาติจะแตกต่างจากของต่างประเทศ แต่ว่ารับรองว่าสุดยอดกว่าของเขาด้วยค่ะ ทีมของเราไม่ใช่ว่าทำแค่สองคนนะคะ เรามีสองสาวน่ารักมากๆเลย ทีมเราก็บอกแล้วนะคะว่าแซ่บเวอร์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราแซ่บสุดๆเลยนะคะ เราจะมีการ เต้นโชว์ให้ดูเลยนะคะวันนี้ <laughs> อยากจะฝากไปบอกพี่นวลนะคะว่าวันนี้พี่นวลไม่ต้องออมแรงนะคะแซ่บเวอร์วันนี้เราจัดหนักแน่นอนค่ะแซ่บเวอร์ วันนี้พี่นวลไม่ต้องออมแรงนะคะแซ่บเวอร์วันนี้เราจัดหนักแน่นอนค่ะแซ่บเวอร์
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมแซ่บแซ่บค่ะ พี่นวลหัวหน้าทีมนะคะ พี่นวลค่ะ และนี่ก็น้องบุ้งนะคะ แม่เป็นแม่ครัวเป็นมือเอกนะคะแล้วก็นี่ทีมงานนะคะ แล้วก็น้องลมน้องสมจิตนะคะ โชว์งานไหนเลยคะก็ ก็มีค่ะงานของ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 เยาวชนนะคะของเยาวชนก็จะเป็นการซ้อมเยาวชนฝึกเยาวชนประกวดการทำกับข้าวทำอะไรก็อร่อยค่ะ
ทำอะไรก็อร่อยค่ะ เพราะทำมาหมดแล้วทุกอย่างค่ะ
อ่า
เคยทำมาหลายอย่าง แต่วันนี้เป็นอย่างแรกเป็นอย่างที่ยังจะทำเป็นครั้งแรกในชีวิต คือส้มตำ ส้มตำหัวไชโป๊ทอด สูตรเด็ดอยู่ที่หัวไชโป๊ เพราะมันจะอร่อย เพราะมันเป็นรสชาติที่กลมกล่อมในตัวของมันเอง
คือสูตรนี้ยังไม่มีใครทำเลยค่ะนะคะก็จะ
เราจะทำเป็นสูตรแรก
คือจะลองลองงานนี้เป็นงานแรกค่ะเพื่อจะให้ได้ลองชิมกันเพราะทุกครั้งมันจะเป็นมะละกอใช่ไหมคะแต่นี่มันเป็นหัวไชโป๊ค่ะลองค่ะลองมาชิมดูค่ะก็คือที่นี่ก็คือ ของดีของเจ็ดเสมียนก็คือแล้วก็คือเป็นสินค้าหลักของเจ็ดเสมียนนะคะที่มีโรงงานของผู้ผลิต หน่วยงานเยอะแยะเลยนะคะก็มีหลายโรงก็เกือบก็หลายโรงนะคะนะคะก็มีแต่ละโรงก็จะมียี่ห้อมีกาของตัวเองนะคะก็คือนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกันเยอะเพราะว่าเวลามีมาที่นี่มาเที่ยวที่นี่ก็จะเป็นหัวไชโป๊ก็จะเป็นของฝากสำหรับของเจ็ดเสมียนนะคะสู้ไหมคะสู้ไหมคะสู้ไหมคะคือสองคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะคือแฝดค่ะแฝดคนละฝานะคะแต่ความสามารถพิเศษมากค่ะนะคะลองดูกันค่ะนะคะตอนนี้เรายังไม่บอกว่าจะมีอะไรมาโชว์นะคะเอาไว้ดูกันเองค่ะค่ะวันวันนี้นะก็ก็จะไม่ออมนะคะแต่ว่า ไม่ออมค่ะวันนี้ไม่ออมค่ะนะคะสู้ตายวันนี้ค่ะยังไงก็ทัดดอกไม้อยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละค่ะ แซ่บแซ่บ
นี่เป็นยังไงล่ะพ่อแข่งขันของเราสองทีมด้วยกันนะคะว่าจะเป็นทั้งทีมเซมัว
สุดยอด ไก่ทีม
เซฟเซ
โอ้โหอีกทีหนึ่ง
อืม เซฟ อี ขม แย่ เขาชื่อทีมแซบเวอร์
เอาแซฟเวอร์
เออแซบเวอร์กับแซบแซบ
ครับผมเชิญครับคุณลุงครับเดินได้ครับเชิญครับเชิญครับขอบคุณมากครับอ่ะ
เออ เชิญเลยค่ะเดี๋ยวแวะไปชิมอาหารด้วยนะคะ
จ้า
เพราะว่าวันนี้เนี่ย
จ้า
เขาบอกว่าเขาจะทำเป็นเมนูแบบว่าฟิวชั่น
อืม
ที่อยู่ตรงรังสิตอะแล้วก็มีตรงบางแคด้วยอะ
นั่นฟิวเจอร์
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่คล้ายเหรอ
ไม่ใช่คนละอันกัน
อ๋อเหรอ อ๋อ ทำแบบแนวฟิวชั่นแบบดัดแปลงเอาไชโป๊เนี่ยคุณเคยทานไหมเบอร์เกอร์ไชโป๊
อ่า เฮ้ยเบอร์เกอร์นี่นะ
เออ
แล้วมันใช่คือเบอร์เกอร์นี่มันเป็นอาหารฝรั่งนะคุณ
ใช่คือตอนนั้นเนี่ยไอเบอร์เนี่ยมันมารอเสร็จแล้วปุ๊บแล้วมันนัดเพื่อนแล้วเพื่อนไม่มามันเลยเป็นแบบเบอร์ล็อกเกอร์
อ่า เฮ้ย นี่คือที่มาของเบอร์เกอร์
ใช่
เฮ้ยโอเค
คิดได้ไงอ่ะเก่งเก่งมากเลย
สุดยอด อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
คือเป็นเบอร์เกอร์อ่าเบอร์เกอร์ไชโป๊ก็ว่าแปลกแล้วคราวนี้เดี๋ยวมารอดู
อ่ะ ครับ
ส้มตำส้มตำไชโป๊คุณ
เดี๋ยวก่อนส้มตำปกติมันทำมาจากมะละกอไม่เหรอคุณ
คราวนี้เป็นไชโป๊ค่ะคุณ
เฮ้ยแล้วมันจะกินได้เหรอ
กินได้สิเขาทำเป็นแบบว่า
อืม
คือถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่รู้ว่าไชโป๊สามารถไปทำอย่างอื่นได้นอกจากนำมาผัดไข่
ฮะ ครับ
หรือทานกับข้าวต้มนี่แน่นอนเลยนะคะว่าครั้งนี้เราจะได้ทราบกันแล้วนะคะว่าไชโป๊ทำอะไรทานได้อีกบ้าง
ข้าวต้ม ใช่
และคุณจะต้องชิมด้วยแล้วเราก็จะมาตามหาสุดยอดพ่อครัวแม่ครัว
ครับผม
ของ ตำบลเจ็ดเสมียนอืมเป็นไงละเก๋มากเลยเอาไว้ไงเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
เจ็ดเสมียน อืม ครับ
กุ๊กไก่จะพาคุณพาทอมเนี่ยนะไปที่ลานประลองของเราแล้วมาลุ้นกันว่าใครจะได้รับกันไปกับนี่เลยค่ะรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะคะ
โอ้โห นั่นก็คือสามสิบแล้วไม่ใช่เรามีรางวัลของเรา
อ๋อเหรอ
เออแล้วคุณจะไปอ้างเอาจากของพี่เขาได้ยังไง
นึกว่าเขา เอาไอ้นี่ไงเอาไว้ให้เป็นของรางวัล
พ่อซื้อพ่อซื้อให้คู่หนึ่งได้ไหมพ่อ
เออ
โอ้ย ไปเถอะพ่อพ่อโหดมาก
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูลานประลองกันดีกว่าว่าใครเป็นผู้ชนะกันไปนะคะกับเกมนี้ของเราที่ตำบลเจ็ดเสมียนค่ะ
พ่อจะโกรธเรา ฮะ ครับผม ถูกต้องครับ